สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคม 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และในกลุ่ม 45 นาทีในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกลุ่มสื่ออิสระที่วิเคราะห์ฟุตบอลตามแนวทางสกอร์สูงแรก มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และในกลุ่มยังมี Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ เป็น VIP ที่ผ่านการคัดเลือกจากเสืออีก 12 ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวัน มาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double VIP แล้วนะครับ ยังมี VIP จากทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูดูราคาไหล ใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลโปแลนด์พรีเมียร์ลีกเป็นการพบกันระหว่างเลชพอสนันอันดับ 10 เปิดบ้านรับการมาเยือนของสตอร์เมเลสอันดับ 15 คู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่ง ความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับคือการทำอันดับเพื่อหนีโซนตกชั้น โดยลีกโปแลนด์มีทั้งหมด 16 ทีม โดยอันดับที่ 1-8 จะไปเล่นเพย์ออฟเพื่อหาทีมได้แชมป์นะครับ ส่วนอันดับที่ 9-16 จะลงไปเล่นเพย์ออฟเพื่อหาทีมตกชั้น และทั้งคู่อยู่อันดับที่ 10 และ 15 มีความจำเป็นที่ต้องการคะแนนในเกมนี้เพื่อหนีโซนเพย์ออฟหาทีมตกชั้นนะครับในอีก 3 นัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ และทั้งคู่นะครับเคยพบกันทั้งหมด 2 เกม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 2 เกม มี 2 ประตู 2 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 1 เกมนะครับ และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไปทั้ง 2 เกม เป็นเจ้าบ้านเลชพอนัสนะครับทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง และ 10 เกมล่าสุดเจ้าบ้านเลสพอสนานมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 5 เกม มี 2 ประตู 6 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 12 ประตู และเสียประตูไป 11 ประตู ส่วนทีมเยือนนะครับ 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 7 เกม มี 2 ประตู 6 เกม กดประตูไปได้ 10 ประตู และเสียประตูไป 14 ประตู เจ้าบ้านเลชพอสนาน 5 นัดล่าสุดนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 10 เกมล่าสุดทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 6 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 5 เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้กับคู่แข่งมา 1 ประตูต่อ 0 ส่วนทีมเยือนสตอร์เมเลสนะครับฟอร์มไม่ต่างกัน 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 10 เกมล่าสุดทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 6 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม และนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งมาได้ด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 0 และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อ 1 ลูก และราคาในปัจจุบันกำลังไหลมาในทิศทางที่เจ้าให้ความสำคัญกับทีมเยือนมากขึ้น และราคาพูในปัจจุบันนะครับจะไหลไปในทิศทางใดเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้เลชพอสนานต่อ 1 ลูก จ่ายน้ำ 0.98 ให้เลชพอสนาน จ่ายน้ำ 0.88 ให้สตอร์เมเลสราคาพูตอนเปิดถ้าเลชพอสนานชนะจ่าย 1.53 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.00 ถ้าสตอร์เมเลสชนะจ่าย 6.00 จากราคาเปิด 1.53 ของบอลที่ต่อ 1 ลูกจ่ายน้ำ 0.98 นั้น เป็นราคาที่ยังไม่การันตีว่าบอลต่อจะเอาชนะราคาไปได้นะครับ โดยราคาตอนเปิดจะยังไม่การันตีนะครับว่าจะชนะราคาก็จริง แต่ราคาพูล 1.53 เป็นราคาที่ใกล้เคียงว่าบอลต่อมีโอกาสที่จะเอาชนะราคาได้อยู่เหมือนกัน ส่วนราคาสกอร์สูงตอนเปิดนะครับ เปิดมา 2 ลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.90 ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ 0.95 ให้ฝั่งต่ำ จากราคาก็ยังเป็นไปได้นะครับที่จะออกสกอร์สูงและออกสกอร์ต่ำ ราคาปัจจุบันนะครับขยับลดลงมาให้เลชพอสนานต่อที่ครึ่งควบลูก จ่ายน้ำ 0.85 ให้เลชพอสนาน จ่ายน้ำ 1.00 ให้สตอร์เมเลตราคาพูรอบนี้ถ้าเลชพอสนานชนะจ่าย 1.60 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.00 ถ้าสตอร์เมเลตชนะจ่าย 5.25 จากราคาพูปัจจุบันนะครับ 1.60 ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ 0.85 นั้น เป็นราคาที่บอลต่อจะชนะราคาไปได้นะครับ ราคาแฮนดิแคปไหลลงจากเดิม 1 ลูกเหลือเพียงแค่ครึ่งควบลูก เจ้าลดราคามาให้ความสำคัญกับบอลรอง ว่าวันนี้มีโอกาสที่จะสู้กับบอลต่อได้ จากเรท1ลูกที่เป็นเรทบอลที่เหนือกว่านะครับเหลือเพียงครึ่งควบลูก เป็นเรทบอลที่สูสี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาพูใหม่ของบอลต่อ 1.60 ก็ยังเป็นราคาที่บอลต่อจะเอาชนะไปได้ด้วยเช่นกัน เป็นบอลที่เจ้าให้ความสำคัญกับทั้ง 2 ทีม ให้เครดิตบอลรองมาสู้จากราคาไหลลง ให้เครดิตบอลต่อที่ราคาพูของราคาใหม่ว่ายังคงมั่นใจเช่นกันว่าบอลต่อก็มีโอกาสเอาชนะได้ ทีนี้จุดที่น่าสนใจอีกจุดก็คือราคาพูเสมอเต็มเวลานะครับที่ไม่ขยับลงเลยตั้งแต่ราคาเปิด และถึงแม้ว่าราคาจะมีการไหลลงตามกลไกแล้ว เมื่อบอลรองมีโอกาสในเกมมากขึ้น ราคาพูเสมอก็ต้องลดลงเพราะมีโอกาสเสมอมากขึ้นเช่นกัน แต่ราคาพูเสมอเจ้ามือไม่ได้ลดราคาลง ตรงนี้พอจะตีความได้ว่าบอลรองจะมาสู้เพื่อชัยชนะนะครับ นั่นแปลว่าบอลรองก็ต้องการประตูไม่ได้มาเล่นเพื่อผลเสมอ และอีกสิ่งหนึ่งที่ส่วนกลไกของราคาก็คือราคาสกอร์สูงเต็มเวลาที่ขยับขึ้นไป 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ ในตอนราคาเปิดโอกาสของบอลคู่นี้เปิดกว้างที่จะออกหน้าสกอร์สูงและสกอร์ต่ำ ปัจจุบันไหลแพงขึ้นนะครับ เจ้ามองแล้วว่า 2 ประตูในเกมนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ จากการที่บอลรองมาสู้ โอกาสที่เกมจะเปิดก็มีสูงตาม และราคาปัจจุบันจ่ายน้ำ 0.93 ทั้ง 2 ฝั่ง เจ้ารอกินน้ำอย่างเดียวจากราคาใหม่ คือมีแล้วแน่ๆ 2 ประตูนะครับ ส่วนประตูถัดไปจะมีหรือไม่เจ้าไม่ขอลุ้นด้วยนะครับ ขอกินชัวร์ๆจากค่าน้ำส่วนต่าง วันนี้ลุ้น 2 ประตูจากทั้ง 2 ฝั่งครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกเลชพอสนาน ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ